มอเตอร์ปัดน้ำฝนก็ขับรถมาตามปกติเนี่ยคุณผู้ชมครับจอดไว้ข้างทางแล้วก็เปิดกระโปรงหน้ารถเพื่อระบายอากาศนะครับ
อ๋อ ระบายความร้อน
อยู่ๆเนี่ย <laughs> มีโจรไปขโมยชุดมอเตอร์ ปัดน้ำฝนเอาไปทั้งชุดเลยฮะคุณผู้ชมครั้บโอ้โหนี่เป็นอุทาหรณ์เนี่ยนะครับเหตุการณ์ผู้เสียหายคือพี่ไพลินบินสเลมครับอายุ
ปัดน้ำฝนบนรถนั่นแหละ โอ
41 ปี ก็บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเมื่อวันที่ 29 ก็คือว่า เมื่อวานนี้นะครับพาภรรยากับลูกเนี่ยไปแจ้งความที่สมุทรปราการสภ.เมืองสมุทรปราการว่าคนร้ายขโมยเอามอเตอร์ปัดน้ำฝนของรถยนต์ยี่ห้อเชฟโรเลตคันนี้แหละนี่นะครับขณะจอดเปิดฝากระโปรงระบายความร้อนเพื่อแวะรับประทานอาหารนะครับบน
ค่ะ
ถนนสายลวดใกล้กับธนาคารกรุงเทพตำบลปากน้ำเมืองสมุทรปราการก็เปิดทิ้งไว้เพื่อระบายความร้อนตามปกติแล้วก็หลังจากที่ใช้รถติดต่อกันหลายชั่วโมงนะครับแล้วก็ข้ามถนนไปทานอาหารที่ร้านอาหารฝั่งตรงข้ามก็ผ่านไปสัก 20 นาทีทานอาหารเสร็จก็กลับมาที่รถตอนนั้นก็ยังไม่รู้ตัวนะก็ปิดกระโปรงเรียบร้อยแล้วก็สตาร์ทรถกลับบ้านจนกระทั่งวันต่อมาขณะขับรถอยู่เกิดฝนตก
อืม
เปิดปัดน้ำฝนหน่อยนะครับเพื่อมองเห็นทางปรากฏว่าใบปัดน้ำฝนไม่ทำงานครับ
อืม
เมื่อถึงบ้านก็เลยไปตรวจเช็คซะหน่อยหนึ่งเปิดกระโปรงดูเข้าไปดูปรากฏว่าไปเจอการรอยรื้อ ถูกเนี่ยน็อตเนี่ยถอนออกไปนะน็อตเนี่ยถูกถอดออกไปแล้วก็มีการขโมยชุดมอเตอร์ปัดน้ำฝนไปด้วย
ค่ะ ใช่ซึ่งมอเตอร์ปัดน้ำฝนนี้ก็มูลค่าชุดละหลายพันบาทเลยนะคะก็คาดว่าน่าจะถูกขโมยไปในคืนก่อนที่ตัวเองจะใช้รถนี่แหละนะคะตอนที่ไปรับประทานอาหารนั่นแหละนะคะแล้วก็ปกติแล้วเนี่ยคือจะไม่เคยจอดรถเปิดฝากระโปรงที่อื่นเลยนะคะแล้วถ้าหากจะถอดมอเตอร์ชุดนี้เนี่ยก็จะเป็นเพราะว่าเปิดฝากระโปรงเท่านั้นนะคะน่าจะเกิดจากเหตุการณ์นี้นะคะซึ่งหลังรับแจ้งทางตำรวจนะคะก็ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบภาพวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงค่ะเพื่อที่จะตรวจหาคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะแหมแค่เปิดฝากระโปรงทิ้งไว้ก็ยังมาขโมยกันนะไปทานอาหารแป๊บเดียว
เนี่ยนะ
ต้องระวังนะคะเจ้าของรถนะคะ
ครับ อืม